สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับสำหรับการเทรดหุ้นแบบพนักงานประจำวันนี้ผมก็จะพามาทำการบ้านในสตรีมมิ่งนะครับสตรีมมิ่งคืออะไรสตรีมมิ่งก็คือโปรแกรมที่ทุกคนเนี่ยจะใช้ซื้อขายหุ้นนะครับเวลาทุกคนไปเปิดพอร์ตหุ้นหรือว่าไปเปิดบัญชีหุ้นนะครับพี่ๆก็เขาจะให้รหัสในการเข้ามาพี่ๆก็เข้าไปซื้อในแอปแอปนี้เข้าไปซื้อในโปรแกรมโปรแกรมนี้นะครับสำหรับใครที่เทรดผ่านคอมก็จะเป็นโปรแกรมสตรีมมิ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เทรดในมือถือซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพี่ๆส่วนใหญ่ก็จะใช้มือถือเป็นหลักก็เทรดในมือถือนะครับ ผมจะมาสอนวิธีทำการบ้านในโปรแกรมสตรีมมิ่งนะครับว่าการทำการบ้านหุ้นเนี่ยทำยังไงอย่าลืมนะครับว่าผมสอนไว้ อี พี ที่แล้วว่าการทำการบ้านหุ้นต้องเทรดหุ้นที่เป็นขาขึ้นเท่านั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยจะพามาทำการบ้านในสตรีมมิ่งตัวไหนที่โอเคเนี่ยผมก็จะ ยกตัวอย่างมาเลือกให้พี่ๆดูว่าโอเคหุ้นตัวนี้มันกำลังเป็นขาขึ้นอยู่นะวางแผนเทรดได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับเอามาเป็นการบ้านหุ้นเราเอามาเฝ้าเอามาอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าผมอยากให้เลือกหุ้นที่มันเป็นพื้นฐานดีหน่อยนะครับเรื่องหุ้นพื้นฐานดีไม่ดีเนี่ยผมสอนไว้ในคอร์สฟรีเรียบร้อยอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะครับทุกคนทีนี้มาดูวิธีทำการบ้านกันนะครับทุกคนการทำการบ้านเนี่ยหลังจากที่ อี พี ที่แล้วใช่ไหมผมสอนดูเทรนด์ไปแล้วนะครับว่าเราจะเล่นแต่หุ้นที่มันเป็นขาขึ้นเท่านั้นทวนอีกรอบนึงผมจะย้ำอย่างนี้แหละจนกว่าทุกคนจะจำได้นะครับเพราะว่าพี่ๆบางคนก็ใหม่มากนะครับอ่ะย้ำอีกครั้งนะครับหุ้นขาขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือภูเขาจะยกขึ้นนะครับยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low ตรงนี้คือ high นะทุกคนตรงนี้คือ high นะยอดภูเขาเนี่ยคือ high ยอดภูเขาต้องสูงขึ้นเรื่อยๆ ตีนภูเขาคือ low นะครับตีนภูเขาคือจุดต่ำสุดนะยอดภูเขาต้องสูงขึ้นเรื่อยๆตีนภูเขาต้องสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้คือยก high ยก low หุ้นแบบนี้คือหุ้นขาขึ้นวิธีซื้อก็คือซื้อที่ตีนเขาไปขายปลายเขาเดิมตรงนี้ไปขายตัวนี้ก็ซื้อตีนเขาไปขายปลายเขาเดิมตรงนี้ ซื้อตีนเขาไปขายปลายเขาเดิมตรงนี้ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนมีไหมตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูหุ้นตัวนี้นะพี่ๆหุ้นตัวนี้นะ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือหุ้นตัวนี้ครับพี่ๆ อันนี้เป็นหุ้นเซ็ตร้อยนะครับ สเต็กเนี่ย พี่ๆเห็นสวิงเนี่ยไหมเดี๋ยวผมพาเปลี่ยน time frame เป็น time frame ดีเนี่ย เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันคือตีนเขาตีนเขาคือตรงที่มันวกกลับแบบเนี้ย พี่ๆตัวอย่างที่มันวกกลับเนี่ยแบบเนี้ยคือตีนเขา รู้ได้ไงว่ามันคือตีนเขาอย่าลืมว่า ถ้าคิดอะไรไม่ออกรอกราฟเฉลยเราให้กราฟเฉลยก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบเนี่ยให้มันวกกลับว่าโอเคนะยก low แล้วคือซื้อปุ๊บแล้วก็ถึงปลายเขาก็ขายซื้อตีนเขาเนี่ยลงมาแตะตรงเนี้ยเนี่ยนี่คือนี่คือแนวรับเนี่ยเห็นไหมว่าตรงเนี้ยคือแนวรับนะเนี่ยมันมาไม่ถึงแล้วมันกลับก่อนเนี่ยมันไม่ลงละตัวเนี้ยซื้อแถวนี้ก็ไปขายภูเขาลูกเดิม แล้วก็ย่อลงมาปุ๊บถึงตัวนี้อ่าแล้วก็รอดูอีก สองสาม วัน ถ้า สองสาม วันแล้วไม่ลงก็คือซื้อตรงนี้ เห็นไหมว่าบางทีมันก็ขึ้นไม่ถึงเราสามารถพอใจกำไรก่อน ขายก่อนก็ได้ นี่คือตัวอย่างแบบชัดๆนะครับ ว่ายก high ยก low หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยมัน drop ลงมาก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังหาภาพนี้อยู่ก็คือเนี่ยเรากำลังหาภาพนี้อยู่ เห็นไหมว่าหัวเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ย high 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 เห็นไหมแต่อันนี้คือหัวไม่สูงขึ้นละนะหัวไม่สูงขึ้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นขาลงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะออกไปข้างๆก็ได้ มันก็เหลือแค่สองทาง แต่ว่าภาพที่เราอยากได้ก็คือยก high ภูเขามันยกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตีนเขาเนี่ยยกขึ้นเรื่อยๆ ก็คือจุด low ตรงนี้ นี่คือตัวอย่างของช่วงหุ้นที่เป็นขาขึ้นนะครับพี่ๆอ่าตัวอย่างประมาณนี้นะ โอเค กลับมาที่การทำการบ้านเรา กฎข้อหนึ่งนะ หุ้นต้องเป็นขาขึ้นนะครับ ทีนี้กลับมาทำการบ้านเรา การทำการบ้านในสตรีมมิ่งในสตรีมมิ่งตรงนี้นะครับ หน้าตาของสตรีมมิ่งไม่ว่าจะมือถือหรือว่าในคอมพิวเตอร์ก็ตาม ในโปรแกรมสตรีมมิ่งเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในมือถือเนี่ยให้ดูที่เมนู Favorite นะครับ มือถือเนี่ยมันจะมีแถบตรงนี้อยู่ครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะเข้าเช็คดูนะครับ มันจะมีแถบในมือถือนะครับพี่ๆมันจะมีแถบที่ชื่อว่า Watch อยู่นะครับที่ Watch พี่ๆจะเห็นคำว่า Favorite พี่ๆจะเห็นคำนี้นะ ถ้าในมือถือถ้าพี่ๆไปที่ Watch ตรงเนี้ยพี่ๆจะเห็น Favorite อ่าหลังจากนั้นเนี่ยให้เปลี่ยน Favorite นะครับพี่ๆให้เปลี่ยน Favorite ไปเป็นเซตก็คือไปจิ้มที่เซตเนี่ยในมือถือพี่ๆก็จิ้มตามได้เลยนะ ใครทำในมือถือนะ พี่ๆไปที่เมนู Watch ที่แถบบนของมือถือ แล้วก็พี่ๆเห็นจิ้ม Favorite เนี่ยเป็นลูกศรลงแบบเนี้ยในมือถือเนี่ยเป็นลูกศรลงแบบเนี้ยพี่ๆก็จิ้มมาเลย แล้วมันจะมีแท็บที่ชื่อว่าเซตพี่ๆก็จิ้มเป็นเซตแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะมีคำที่ชื่อว่าเซตร้อยเนี่ยเซตร้อยหุ้นเซตร้อยแบบภาษาคนก็คือร้อยคนที่รวยที่สุดในประเทศนี้อ่าก็จะเป็นหุ้นทั้งร้อยตัวนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอยู่ในมือถือไปที่แท็บ Watch แล้วก็จิ้ม Favorite เนี่ยมันจะมีลูกศรลงแบบนี้จิ้มที่ Favorite เนี่ยแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างมันจะมีเซตร้อยแล้วก็หุ้นเซตร้อยเนี่ยมันจะขึ้นมาเนี่ยหุ้นเซตร้อยมันจะขึ้นมาแล้วก็ไล่ดูกราฟทีละอันเลยว่าสมมติว่า เอ ซี อี ใช่ไหมแล้วกดไปที่ Technical Chart นะทุกคนถ้าเกิดว่าอยู่ในมือถือมันจะเขียนว่า Technical Chart นะครับ ก็จิ้มมาเลย มันก็จะมีกราฟขึ้นมาให้ดูว่าเห็นไหมว่ากราฟตรงเนี้ยมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรอันเนี้ยเป็นขาลงแบบเนี้ยแบบนี้คือขาลง เราอยากได้แบบนี้เนี่ยเราจะได้แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ นั่นหมายความว่าแบบนี้ไม่เล่นเลยทิ้งเลยนะครับ เราก็ไล่ดูไปทีละตัวอ่ะ Advance อ่ะ เอ ไอ เอส ได้เนี่ย Advance เนี่ยเห็นไหมเห็นอะไรครับทุกคนเห็นอะไร ทุกคนเห็นอะไร ทุกคนเห็นอะไรเนี่ยนี่ไง ภาพที่เราอยากได้เนี่ยมับมับ ผมบอกว่าอะไร ผมบอกว่าซื้อตีนเขาแล้วไปขายปลายเขาไอเนี้ยคือปลายเขาไอเนี้ยคือตีนเขาไอเนี้ยคือปลายเขา ก็คือรอให้มันย่อเฉลยตีนเขาใหม่ตรงไหนก็คือซื้อตีนเขาแล้วก็ไปขายปลายเขาถัดไป ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นต่อหรือไม่ขึ้นต่อ คนที่รู้ก็คือเจ้ามือเท่านั้นที่รู้ เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นต่อไหม แต่ว่าภาพรวมภาพใหญ่มันเป็นขาขึ้น ซึ่งเราจะได้หุ้นที่เป็นขาขึ้นแบบนี้ นั่นหมายความว่า Advance ใครจะเอาใครจะเทรดใครจะเก็งกำไรเนี่ย เอามาไว้เป็นการบ้านได้ รอให้มันย่อก่อนอ่ะให้มันเป็นตีนเขาก่อน แล้วค่อยซื้อ มากลับมาที่ favorite เรา favorite market ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าในคอมพิวเตอร์มันจะเขียนว่า market แล้วก็กลับมาที่ advance อ่ะเป็น Eon นะ ตัวที่สามก็จิ้มไป technical chart ตัวที่สามไปจิ้มไป อันนี้เอาไหม อันนี้เอาไหม อาจจะเอาไปเฝ้าก็ได้ทำไมถึงเอาไปเฝ้าได้เพราะว่าตรงเนี้ย มันออกข้างอยู่พี่มันออกข้าง แบบไหนที่เราอยากได้ แบบไหนที่เราอยากได้ก็คือ แบบเนี้ยที่เราอยากได้ เนี่ยแบบเนี้ยที่เราอยากได้ เพราะว่าเราซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพงแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เนี่ย ภาพใหญ่มันยังเป็น ตัวเนี้ยมันมันลงสุดแล้วนะครับ อันนี้คือขาลงใช่ไหมแต่อันนี้คือออกข้าง มันจะลงไม่ลงต่อ มันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นต่อ แบบนี้คือออกข้างนะพี่พี่อีออนยังไม่เอาก็ได้แต่ว่าเอามาเฝ้าก็ได้ เผื่อมันแบบว่าทะลุขึ้นไปหรือหลายๆวันเนี่ยทำการบ้านหลายๆวันก็คือรอให้มันทะลุก่อนย่อแบบเนี้ยอ่าเราก็ซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้ประมาณนี้นะครับอีออน อ่าตัวถัดไป อมตะได้ไหมอ่าจิ้มตรงนี้แล้วก็มากดที่ Technical Chart นะครับ ใครทำในคอมพิวเตอร์ เห็นไหมว่าอมตะเป็นภาพอะไร อมตะก็เป็นภาพนี้ไง ภาพนี้ไง อมตะเป็นภาพนี้ไง เห็นไหมมันเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย นี่คือขาขึ้น อ่า เราจะเล่นแต่หุ้นที่มันเป็นขาขึ้นแบบนี้เท่านั้นนะครับพี่พี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทะลุ อันนี้คือภูเขาลูกเดิมเนี่ย อันนี้คือภูเขาลูกใหม่ นั่นหมายความว่าอันนี้เป็นขาขึ้นแล้ว เพราะว่ามันทะลุหัวภูเขาลูกเดิมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอย่อแล้วก็ซื้อไปแล้วก็ไปขาย ต่อนะครับพี่พี่ เอ โอ ที ได้ไหม ภาพไหนที่เราอยากได้ เอ โอ ที ภาพใหญ่เนี่ยพี่พี่ดูภาพใหญ่มาด้วยนะ ดูภาพใหญ่มาด้วยนะครับพี่พี่ เนี่ย ภาพใหญ่เป็นยังไงบ้าง ภาพใหญ่เป็นแบบนี้ เนี่ยวาดพี่พี่ก็วาดแบบนี้ตามเลยเนี่ย ภาพใหญ่เป็นภาพนี้ ก็คือหัวมันยังต่ำลงอยู่เนี่ย หัวมันยังต่ำลงอยู่ แต่ว่าในภาพเล็ก ภาพเล็กเนี่ย ตัวนี้คือตีนเขานะภาพเล็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะซื้อเราเราต้องได้ตั้งแต่ตรงนี้ละเนี่ย ได้ตั้งแต่แถวนี้ละเนี่ย เราต้องได้ตั้งแต่แถวนี้ละ เพราะว่าแบบ ถ้าเกิดว่าซูมเข้าไปพี่ๆ ถ้าซูมเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมจะซูมเข้าให้ดูนะ ถ้าซูมเข้ามาเนี่ย ตรงนี้มันเป็นภูเขาลูกเล็กนะเนี่ย เนี่ยมันเป็นภูเขาลูกเล็ก ถ้าซูมเข้ามาเนี่ย ตัวเนี้ยคือภูเขาลูกเล็กเนี่ย เห็นไหม ภูเขายังไม่สูงนะตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยภูเขาสูงแล้ว ย่อแล้ว เราสามารถเข้าตรงนี้ได้ แล้วก็มาขายตรงนี้ได้ หรือว่าจะเข้าแล้วก็ปล่อยไปเลยก็ได้ ถ้ามันขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ย การเทรดก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็คือเอาหุ้นที่เป็นทรงนี้ เราจะเล่นแต่ทรงนี้เท่านั้นนะ ทรงนี้ไม่เอานะเนี่ย ลงแบบนี้ไม่เอา ออกข้างๆแบบนี้ก็ไม่เอา เราจะเล่นแต่ทรงนี้เท่านั้น อ่า ย้ำรอบที่แปดแล้วเนี่ย รอบที่เก้าแล้วเนี่ย แล้วก็ไล่ดูไปทีละตัวทีละตัวทำแบบนี้ทุกวันทุกวันหรือว่าอ่ะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้ตามที่พี่ๆว่างตามที่พี่ๆสะดวก ก็ไล่ดูทุกอันว่า technical chart อ่าเดี๋ยวการใช้โปรแกรมสตรีมมิ่งคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ข้างล่างนะครับผมสอนใช้ไว้แบบคลิปสั้นๆนะครับสอนใช้อยู่นะครับพี่ๆก็ลองไปดูนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ ก็ภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับภาพนี้เนี่ยเหมือนกันเดะก็คืออะไรภาพเนี้ย นี่ไง ตึ๊ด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 ปึ๊บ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 เนี่ย เห็นไหมเราก็คือซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้ก็ได้แบบสั้นๆแต่ว่ามันจะได้กำไรน้อยหน่อยอันไหนที่แบบว่าลูกไหนนะครับทุกคนภูเขาลูกไหนที่มันชัดๆอ่ะมันจะได้กำไรเยอะนะทุกคนมันจะมีภูเขาที่ไม่ชัดที่ทุกคนแบบมองยากแต่ว่า พอหน้าตากราฟจริงเนี่ยอันไหนที่มองง่ายๆแบบเนี้ยมันจะเห็นมันจะได้กำไรเยอะเนี่ยแบบเนี้ยคือมองง่ายนะเนี่ย แบบเนี้ยคือมองง่าย มันจะได้กำไรเยอะนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับวิธีทำการบ้านพี่ๆก็เปลี่ยนเป็นเซตร้อยแล้วก็ไล่ดูไล่ดูไล่ดูว่ามันได้ไหมมันได้ไหมส่วนใหญ่หุ้นเซ็ตร้อยจะเป็นหุ้นที่พี่ๆรู้จักอยู่แล้วนะครับเนี่ยแบบนี้คืออะไร แบบนี้คือ ไม่เอาทำไมถึงไม่เอาเพราะว่านี่ไง เนี่ยแบบนี้คือไม่เอา เราจะเอาแบบนี้ทุกคนเอาแบบนี้ ถ้าเจอแบบนี้ทิ้งเลย ไม่เอานะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับวิธีทำการบ้านสั้นๆนะครับพี่ๆการใช้สตรีมมิ่งก็ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าใช้ยังไงหรือว่าไปดูช่องอื่นก็ได้นะครับวิธีการใช้งานสตรีมมิ่งแต่ว่าอันนี้ผมมาสอนวิธีทำการบ้านสำหรับพี่ๆที่จะหาหุ้นเทรดแบบอยากทำงานประจำไปด้วยแล้วก็แบบว่าไม่อยากไม่อยากเทรดแบบเฝ้าจอหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยเทรดเซ็ตร้อยง่ายกว่านะครับ สมมติว่าเรา สมมุติว่าเราจะหาเซ็ตร้อยหาได้จากที่ไหนนะครับทุกคนพิมพ์ Google ว่าเซ็ตร้อยแบบนี้อ่ะมันจะมีเว็บไซต์ของเซ็ตขึ้นมาให้เลยว่าอ่ะเซ็ตร้อยหน้าตาเป็นยังไงก็จิ้มเข้าไปเลยเลื่อนลงมาข้างล่างทุกคนมันก็จะมีร้อยตัว ทุกคนสามารถจดใส่กระดาษไว้ก็ได้สำหรับใครทำในมือถือก็จดใส่กระดาษไว้หรือว่าจะจิ้มในโปรแกรมสตรีมมิ่งก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีมือถือเครื่องเดียวก็อาจจะจดไว้จดใส่กระดาษไว้แป๊บเดียว แล้วก็ ใครที่อยู่ในมือถือเนี่ยก็จด ถ้าทำในคอมแบบนี้ทำง่ายพี่ๆเพราะว่ามันจิ้มมาแล้วก็เลือกเซตร้อยใช่ไหม favorite จิ้มมาเลือกเซตร้อยแล้วก็เลื่อนไปดูเลยมันก็จะมีหุ้นร้อยตัวอยู่ในเนี้ยพี่ๆก็ไล่ดูเลยไล่ดูอันที่มันเป็นขาขึ้นเท่านั้นนะพี่ๆอย่าลืมนะครับทวนอีกรอบที่แปดสิบ ก็คือ ยกนี้อันนี้คือขาขึ้นหาหุ้นที่เป็นทรงนี้เท่านั้นแล้วก็ซื้อล่างขายบนนะครับ ซื้อล่างขายบนซื้อตีนเขาขายปลายเขาอ่าประมาณนี้ อี พี ถัดไปเนี่ยผมจะสอนวิธีที่มันง่ายกว่านี้อีกแต่ว่าเราจะเทรดบนหุ้น uptrend เหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าวิธีมันจะง่ายกว่านี้อีกมันเป็นเครื่องมือหรือว่าถ้าเทรดเป็น indicator ตัวแรกที่พี่ๆต้องหัดใช้ให้เป็นนะครับพี่เพราะว่ามันเรียกทุกคนมันใช้ง่ายจะไม่รู้จะง่ายยังไงนะครับเป็นระบบเลยเทรดเป็นระบบเทรดเป็นระบบแบบนี้แบบที่ผมสอนทุกคนไปเนี่ย ที่ว่าซื้อล่างขายบนแบบเนี้ยมันคือเทรดมือทุกคนแบบนี้คือเทรดมือหมายถึงว่าเราตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็ขายด้วยตัวเองเลยแต่ว่าอันที่จะสอน อี พี ถัดไปเนี่ยมันเป็น indicator ชุดหนึ่งที่แบบว่า ง่ายมากแล้วก็มันเทรดเป็นระบบก็คือเราก็แค่ซื้อขายตามระบบมันไปเลยอ่ะทุกคนแบบง่าย อันนั้นน่ะง่าย ง่ายมากๆ แต่ว่าอันนี้ผมสอนพื้นฐานให้พี่ๆเข้าใจให้พี่ๆใช้เป็นก่อนเฉยๆนะครับ วิธีทำการบ้านก็ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆศึกษาการใช้งานสตรีมมิ่งแล้วก็ทำตามนี้ได้เลยไปเรื่อยๆ อาจจะ สัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละครั้งทุกคนหุ้นร้อยตัวดูแป๊บเดียว แต่ว่าใครที่ทำในมือถือนะพี่ๆก็เปิดกราฟขึ้นมาแล้วก็แบบพิมพ์ทีละตัวนะครับ สมมติว่าเราจดสมมติว่าก็เป็น เอ ซี อี อะไรแบบนี้ไล่ดูไปทีละตัวเลย Advance อะไรแบบนี้เนี่ยก็ไล่ดูไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเลยพี่จนกว่าจะดูออกว่าหุ้น uptrend เป็นไง uptrend เป็นไงนี่ไงทวนอีกแล้วทวนอีกแล้วกลัวพี่ๆจำไม่ได้ ทวนอีกแล้วกลัวพี่ๆมือใหม่จำไม่ได้ประมาณนี้ อ่ายกขึ้นไปแบบนี้คือหุ้นขาขึ้นเราจะเทรดแต่ทรงนี้เท่านั้นนะพี่ๆทรงนี้เท่านั้นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่ๆสามารถเอาไปทำตามได้เลยสำหรับใครที่ทำการบ้านเนี่ยช่วงใหม่ๆอยู่เนี่ยเอาเซ็ตร้อยไปก่อนอย่าเพิ่งหุ้นเด้งนะครับพี่ๆกำไรสองร้อย สามร้อย พันหนึ่ง สองพัน สามพันให้ได้ก่อนเดี๋ยวเด้งค่อยว่ากันนะครับเอาแบบนี้ให้ชินให้ชำนาญให้หาเงินได้สม่ำเสมอก่อนนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับสำหรับวิธีทำการบ้านก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่ๆการทำการบ้านนะครับถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูในเซ็ตห้าสิบหรือว่าเซ็ตร้อยนะครับเซ็ตห้าสิบกับเซ็ตร้อยแบบภาษาคนคืออะไรเซ็ตห้าสิบกับเซ็ตร้อยแบบภาษาคนก็คือเซ็ตห้าสิบคือคนที่รวยที่สุดในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าหุ้นห้าสิบอันดับที่รวยที่สุดในประเทศนี้เซ็ตร้อยคือร้อยอันดับหุ้นที่รวยที่สุดในประเทศนี้หรือว่าร้อยอันดับบริษัทที่รวยที่สุดในประเทศนี้ที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับการที่เขาเป็นบริษัทที่รวยเนี่ยพี่ๆต้องแยกด้วยพื้นฐานนะครับว่าเขาเป็นคนรวยที่ดีหรือคนรวยที่ไม่ดีดีไม่ดีเนี่ยหมายความว่าผลประกอบการของเขาเนี่ยโอเคไหมงบการเงินโอเคหรือเปล่าหรือว่าหุ้นตัวนี้มีปันผลไหมหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นปันผลหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นไม่ปันผลอะไรแบบนี้พี่ๆต้องแยกออกจากกันนะครับแต่ว่ามือใหม่มากๆเนี่ยผมอยากให้อยู่ในเซ็ตห้าสิบกับเซ็ตร้อยเท่านั้นนะครับย้ำว่าเอาเซ็ตห้าสิบกับเซ็ตร้อยเท่านั้นอย่าเพิ่งไปหิวกระหายหุ้นเด้งแบบร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์หุ้นซิ่งนั่นอะไรแหละอย่าเพิ่งถ้าจะเอาหุ้นเด้งเทรดหาเงินร้อย สองร้อยให้ได้ก่อนเทรดหาเงินแบบ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ก่อนถ้า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หาไม่ได้นะครับเพราะว่าการที่จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องมีความรู้แน่จริงๆเพราะฉะนั้นช่วงแรกอยากให้เป็นเซตห้าสิบกับเซตร้อยก่อนตามที่ผมพาพี่ๆดูนะครับสำหรับ อี พี ถัดไปอ่ะบางคนเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้แกรู้สึกว่าการเทรดหุ้นเนี่ยมันยากจังเลยมันมีอะไรที่แบบช่วยให้มันง่ายกว่านี้ไหมเนี่ยการเทรดหุ้นเนี่ยการทำอะไรแบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างยากสำหรับพี่อ่ะพี่แบบพี่อยากได้วิธีที่มันง่ายกว่านี้มีไหม มีนะครับ อี พี ถัดไปเนี่ยผมจะมาสอนใช้ Trade Setup Trade Setup หนึ่งที่แบบว่าพี่ๆเอาไปใช้งานได้เลย แล้วก็แบบซื้อแบบไม่ต้องเฝ้าจอเหมือนเดิมนะครับ แบบเอาไปใช้งานได้เลย เป็น indicator ที่แบบว่าใช้งานง่ายมากๆครับ Trade Setup คืออะไรครับพี่ๆ Trade Setup ก็คือเงื่อนไขที่เราใช้ในการเทรดอะไรแบบนี้ครับ เป็นระบบเทรดระบบหนึ่งที่เราจะเข้าตามระบบแล้วก็ออกตามระบบนะครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นมันเป็นขาขึ้นหรือว่าแบบหุ้นขึ้นแรงๆแบบนี้เราก็จะซื้อขายตามระบบไปเลยโดยที่เราแค่ดูตามระบบนั้นว่า จังหวะเข้าคือตรงนี้ จังหวะออกตรงนี้ ระบบที่ผมจะสอนใน อี พี ถัดไปเนี่ย มันจะบอกจุดเข้าจุดออกให้พี่ๆเห็นได้เลยนะครับ รอติดตาม อี พี ถัดไปนะครับ ว่าผมจะเล่าอะไรให้พี่ๆฟังนะครับ รอติดตาม อี พี ถัดไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ